นั่นมันอะไรอะขึ้นไปดูดีกว่าพัสดุของเจ้านายฉันแน่ๆเลยแอบดูสักหน่อยคงไม่เป็นไร มาไหนดูสิ เออ อืมไปเรียกเพื่อนมาดีกว่า เฮ้ยเพื่อนฉันมีนี่พัสดุของเจ้านายเราแหละมันคืออะไรมาดูสิ โห ร้อนเหรอ ไปดูกันมันคืออะไร อืมไหนลองดูสิมันเหมือนเจ้านายจะแก่มาแล้วนะฉันว่าเราเทมาเลยดีกว่า โอ้ได้มันเหมือนนั่นมันปืนแน่ๆเลยอ้า น่า ว้าวอืมฉันคิดว่าน่าจะใส่แม็กดูนะ อืมแล้วมันใช้ยังไงนะเนี่ย ใส่ดูสิ ใส่ยากจังเลยเฮ้ย ฉันว่านะมันยิงยังไงมันยิงไม่ได้อ่ะ อืมมันต้องทำยังไงนะ โอ้เพื่อนดูสิมันทำอย่างนี้ได้ด้วย ไหนลองดูสิมันยิงได้หรือเปล่า ไหนดูสิยิงได้ไหมอ้าว ตกใจหมดเลย โอ้เพื่อนฉันลองด้วย ดูสิเฮ้ยทำไมยิงไม่ได้นะ เฮ้ยยิงไม่ได้ อ๋อมันต้องทำอย่างนี้โอเค นายดูสิยิงได้จริงหรือเปล่า เอ้ยแต่มันก็ต้องร้อนนะเนี่ยโอเคไหนลองทดสอบดูสิไม่อย่างนี้ฉันอ้า โอ้ไม่เจ็บมากมากเจ้าหมีบ้า แกตายไม่เจ็บเนี่ยก็แกมากกว่าครับฉันน่ะนี่นี่ เฮ้ย เกมมากกว่าฉันทำไมฮะเอ้าทำไมก็กี่ทำเนี่ย หยุดเลย ใครทะเลาะกัน เฮ้ยทะเลาะกัน หยุดตีตูดเลยนี่ยุ่งกันอะไรกับพัสดุพ่อเนี่ยฮะ อืมก็เจอ เออ ไม่เป็นไรเรื่องเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรทะเลาะกันอยู่ก็หายแหละพวกมึงไปตรงนู้นกัน โอ้ยร้อนชิบหายอยู่กันได้ยังไงเนี่ยโอ้ยเปิดพัดลมบ้าง ชิบหาย เออสอง พัสดุของฉันเละหมดแล้วโอ้โห นี่ ไหนลองใช้ดูสิ โอเคใส่อย่างนี้ใช่ไหม เอาไว้หาปิดเสียงเดี๋ยวเดี๋ยว เอาล่ะใส่อย่างนี้ใช่ไหม อืม ไอ้เหี้ยถือกล้องอยู่ไม่เป็นไร อ่าอู้ อุ้ยเป็นรอยเลย โอ้ชิบหาย อืมไหนลองยิงสิ อืมสวยดี ตรงตรงเดี๋ยวได้ตรงนี้มีรอยว่ะกูทำเองอ่ะไม่ต้องไปโทษเขาหรอกเอาละ ถือกล้องอยู่อีกมือหนึ่งกูคงจะถือมือเดียวสินะ เสียงโคตรดังเฮ้ยเสียงพัดลมมันดังหรือเปล่าคอมเมนต์ด้วยนะแล้วพวกดูก็อย่าเล่นกันเยอะนะอย่ายิงตากันอย่ายิงจมูกยิงตายิงกันนะมันเจ็บเข้าใจไหม วิสั่งของจากลาซาด้านี่ ทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วย เออฉันลืมไปฉันสั่งของมาอีกอันนะแต่ยังไม่ได้มาส่ง ต้องมาส่งวันศุกร์ใช่ไหมเนี่ยโอ้ปะโถ ไม่แป้งปื้อสไนเปอร์สินะ ฉันจะทำไงดี ก็รอแหละมีวิธีเดียวก็คือรอแค่นั้นแหละ อ่ะงั้นพ่อไปก่อนนะลูก มีงานต้องทำ
เจอขนมไว้นะเดี๋ยวเรามากินกันนะพ่อคงทิ้งไว้ให้เราแหละ
ใช่ฉันคิดแบบนั้นแหละ มันดูน่ากินดีเปิดดีกว่า อ้า ไม่นะ ขนมออกมาเฮ้ยไม่ไหวเส้นเดียวคงไม่อร่อย อืมอร่อยอืมอร่อย ก็อร่อย โอ้ย เหม็นปาก เฮ้ยเพื่อนเธอขอกินมั่งกินก็กินมึงจะเด็กก็เด็กก็ได้เฮ้ยก็ทิ้งไว้ให้เราสิ กินได้สิวะแบ่งกันนะโอ้โหได้เยอะตั้งเยอะเลยกินดีกว่า งับ อร่อยดีนี่ฉันจะกินให้หมดเลย โอ้ยอิ่ม นอนดีกว่าว่ะกูง่วง